อ่ะมานะคะ ก็อย่างที่เคยอาจคนอื่นอาจจะเห็นเคสรีวิวไปบ้างแล้วนะคะ กับการที่ติ๊บติดเชื้อโควิด -19 นะคะ จากเดิมเนี่ยค่ะ ติ๊บอะทานมากิพลัสอยู่แล้วเป็นประจำ ก็คือเช้า2ช็อตเย็น2ช็อต เพราะว่าเราก็เนาะโรคระบาดมันก็มีมาเรื่อยๆ แล้วก็ป้องกันตัวเอง แต่ทีเนี้ย คือใครมันก็ติดได้เนาะในช่วงนี้ พอติ๊บรู้ว่าวันที่ 4 กรกฎาคมอะค่ะ คุณหมอโทรมาแจ้งว่าโอเคเราติดเชื้อนะ แต่ว่าณตอนนั้นเป็นช่วงวิกฤตแล้วที่ การหาเตียงจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่า ยอดผู้ติดเชื้อมันเยอะ เราก็เลยโอเคขอรักษาตัวแบบ Home Isolation ก็คือรักษาตัวที่บ้านโดยที่หมอวิดีโอคอลมาคุยกับอาการของเรา แล้วก็มีเครื่องวัดความดันกับวัดค่าออกซิเจนมาให้ ทีนี้เราก็จากที่ทานมากี่พัทอยู่แล้ว ก็เลยใช้วิธีการอย่างนี้เลยค่ะ แก้วนะคะ แก้วอย่างนี้เลย ไม่ใช่แก้วแบบที่เรากินปกตินะ ทานแบบนี้ใส่อีก ทานแบบนี้เช้า1แก้ว เย็น1แก้ว 10 วัน พอพบเชื้อวันที่ 4 ใช่ไหม มันก็จะมีการ swab test ตลอด ปกติอะค่ะ คนเป็นโควิด จะใช้ระยะเวลาในการรักษา 15 วันขึ้นไป แต่วันที่10 ติ๊บติดเชื้อวันที่ 4 นะคะ วันที่ 14 ตรวจว่าไม่พบเชื้อโควิดในร่างกายแล้ว เพราะดื่มขนาดนี้ <laughs> เช้า 1 แก้ว เย็น 1 แก้ว ไม่มีผลในการรักษาโรคนะคะ แต่ว่าเป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเนาะ บาย